เอาดีๆนะเจอแค่ที่สามเกมง่อยตลอดเลยนะ
ต้องโล่งไง มึงต้องอวยกูนะไม่อวยกูกูไปแจกนะเว้ยเกมที่สี่มึงอยากแพ้ต่อไหม
พี่โจ๊กเกอร์สุดยอดมากเลยครับพี่ต้องแบกผมนะครับผมอยากแพ้เยอะครับ
เออมันรู้เรื่องบ้างใช่ป่ะ
ครับครับ
มึงร้องเพลงช้างกูฟังดิ
ช้างช้างช้างน้องเอ๋ยอ้างหรือเปล่า
เออเอาให้จบให้จบ
เราจมูกยาวๆเกี่ยวใส่งูวันหวานงามีหูมีตา เอาดีๆทีมอะผมอยากแพ้ขอร้องล่ะไหว้อะ
นี่มึงอยากชนะขนาดนี้เหรอวะเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยอะแต่ต้องเชื่อละมั้งเนี่ยเชื่อขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมไม่อยากแพ้เยอะ
เสียงเหมือนจะร้องแล้วเนี่ย
เยอะ
แสดงมึงอยากชนะจัดเลยเนี่ย
พี่กูแพ้เยอะแล้วพี่
ไอ้เหี้ย เลือกตำแหน่งกัน ไอเอเลสไม่ต้องเลยมึง offlane แล้วช้ามึงอะ
พี่นนท์นี่ว่าพี่นนท์สวัสดีครับพี่
สวัสดีน้องชายทีเนี้ยมึงไว้ใจได้ยังถ้ากูเล่น
ใครวะ stream stream อยู่เหรอพี่
carry อะ
ไว้ใจได้ครับไว้ใจได้ครับ
ใครอ่ะคนดังเหรอ เฮ้ย
พี่ nontakan ไงไม่รู้จักไงมึงหลุด map เหรอ
เอ้ ยแม่
กูดูกิจไง
ไม่รู้จักกินง่ายหรอวะไอ้เหี้ยกูนี่ติวมากับมือนะรู้ป่ะ
ใครวะ
อะไรของแม่งไว้ มึงมาด้วยกันเหรอตอนเนี้ย
ผมสุ่มแชทโลกมา
อ๋อมึงสู่แชทโลกมาแสดงว่ามาสองคนนี่ทางนั้นอะ
คนเดียวครับผมคนเดียว
มึงรั่วแล้วกูคุยกับไอ้ตัวนี้ต้องโล่งไง
น่าใช่เอาดีๆนะเจอแค่ที่สามเกมง่อยตลอดเลยนะ
มึงอย่าเพ้อเจ้อมาน้องๆเอาดาวคืนหน่อยดิ อย่าเล่นมันเยอะนะเว้ยมันต่อยแรงนะเว้ยต้นเกมอะต้นไม้
โอ้ ผิดหวังว่า
อืม
สกัดไปนะ ลอยตาย
เฮียนสี่มาแล้วนะเว้ย
จะแปด
ข้างบนข้างบนเยอะมันเยอะมึงถอยเลยถอยเลย ไหวปะลองตีดิ ตีคนนะเน้นคนนะ
เอาเขามาดักเอาเขาเอาเขามาดัก
ต้นไม้เอามาเลยต้นไม้เอามาเลย ต้นเกมแม่งเสียเปรียบได้ เหี้ยต้นไม้กูทำอะไรวะเพื่อน น้องชายทำไรน้องชาย กูว่าแล้วไอ้เหี้ยไอ้มึงไม่ต้องไม่ต้องเล่นเยอะเลยต้นไม้ไอ้เหี้ยมันต่อยมึงแรงชิบหายเลย
ใจเย็น ไม่อยากแพ้สีตาแล้วอ่ะใจเย็น
ว่ามึงตาสี่แน่ว่ะ ไม่แพ้หรอกไอ้เหี้ยแพ้เหี้ยอะไรต้นเกมอย่าลืมออกตัดเลือดนะ
กดโคตรยากเลยสับจะพังเลย สับแตกไปครึ่ง
เอา
เล่นยากมาก
โทรศัพท์พังเกี่ยวอะไรกูวะ ไปเลยบิน
ไหวไหวครับคนอ่ะช่วยอยู่ช่วยอยู่ เออ
โอ้โหไม่ถึง
นั่นแหละ ตีไปเดอะแฟตไม่มีอะไรเดอะแฟตอะไม่มีเดอะแฟตนี่ว่ะ นี่ว่ะ
ไอ้เฮียบอกมึงบอกช่วยเขาอยู่มึงอยู่ข้างล่างนี่นะอะไรของมึงวะ
เออช่วยอยู่กำลังใจไงไม่รู้อะไรเนี่ยกำลัง
อ๋อกำลังใจอ๋อไอ้เหี้ย thank you thank you ไอ้เหี้ยกำลังใจจากเลนล่างไอ้สัสกูนึกว่ามึงมาด้วยเนี่ยต้นไม้กูเกือบวิ่งเข้าบ่อแล้วอะเมื่อกี้เนี่ย เติมกลางจริงด้วย เอ้ยแปะ ตายตายหมดตายหมด
สวยครับ
เอาป้อมล่างอะไรป้อมล่างป้อมล่างไงกว่าป้อมล่างไงกว่า
เฮ้ยมึงอย่ายก เน็ตกูไปดิ
เอายกนี่เฮีย
มันเอาเครื่องเน็ตเดี๋ยวมึง
อะไรวะ
เฮ้ยมึงเน็ตกูเนี่ย
อะไรของมึงวะเครื่องเน็ตอะไรวะ
เฮ้ยเป็น
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงทำอะไรวะมึงตายแล้ว
แค่อะไรกูเนี่ย
ใครเอาเครื่องเน็ตแบบวะ
เหี้ยเซ็งว่ะ มึงอย่ายก เอามานี่
ยก
เออนั่นแหละ
ยกเฮียอะไรวะ
อย่าแกล้งกูดิพาไปเขาแพ้อีก
ไอ้นี่เป็นควายไอ้สัตว์ไปต้นไม้มาได้มามันจะต่อยแล้วมันจะต่อยกูแล้วในพุ่มในพุ่ม
เป็นเป้า
มันเอาต่อนะมันเอาต่อนะข้างล่างอะ
เลยได้เลย เฮ้ยเสียไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาดิมันจะตายแล้วนะมึงเอาดิ
ตบต้องตบ
มึงไล่ตีเลย
เออสวยถอยมาถอยมาพอพอพอ
กลับกลับเลยกลับเลยกลับเลยเลย
พอพอพอ
ปล่อยต้นไม้ถ้าต้นไม้ตายปล่อยต้นไม้ได้ ต้นไม้แม่งเสียสละแล้ว เดี๋ยวแฟนมันจะมา
เดี๋ยวแฟดนะแฟดแฟดแฟดยังไม่ติดยังไม่ติด
เฮ้ยสวยแปะสวย เฮียสวยสวยโอ้โหสวย เฮ้ยแปะใครอะต้นไม้อะบ้าปะเนี่ย บ้าแล้วทีมมันอะ สกัดอยู่นี่ไป
มันทำอะไรวะ
เนี่ยเนี่ยสกัดอยู่ข้างหน้ามึงอะ บอกแล้วสกัดอยู่ข้างหน้ามึง เฮียมันจะเอามึงว่ะ
จะตายสกัดจะตายช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ตาย
แม่นจังวะ
อ้าว บอกแล้วใครเล่นน่ะดูดิ
เด็กแว้นเหรอ
มึงจำไว้ใครเล่นแครี่ไอ้สัส มึงต้องอวยกูนะไม่อวยกูกูไปแจกนะเว้ยมึงอยากได้ไหมดาวเกมที่สี่มึงอยากแพ้ต่อไหม
พี่โจ๊กเกอร์สุดยอดมันเด็กครับ
เออมึงอวยดีอวยพอรู้ป่ะ ทราบ
ครับ ครับขอโทษครับ
ไม่งั้นมึงเกมสี่อะมึงแพ้สี่เกมอะ
ครับพี่พี่ต้องแบกผมนะครับผมอยากแพ้เยอะครับ
เออ ไอ้เหี้ย เออมันรู้เรื่องบ้างใช่ป่ะ
ครับครับ
มึงร้องเพลงช้างให้กูฟังดิถ้ามึงร้องเพลงช้างให้กูฟังอ่ะกูจะไม่ไปโยนแต่ถ้ามึงไม่ร้องกูจะโยนเลย
แบก
เพลงช้างนี่เริ่ม
ช้าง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 น้องเอ๋ยช้างหรือเปล่า
เออเอาให้จบให้จบ
เราจมูกยาวๆเกี่ยวใส่งูหวานงามีหูมีตาหางยาว
เออเงี้ยค่อยนี่หน่อยถือว่าอยากชนะไงเกมนี้ใช่ป่ะแสดงมึงอยากชนะจัดเลยเนี่ย
พี่กูแพ้เยอะแล้วพี่
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงเข้าไปคนเดียวนะ เฮ้ยแม่นครเอ้ยเก็บได้หมดเลย โอเคแฟนมาละ แฟนอยู่นี่แฟนอยู่นี่
สกัด
เดี๋ยวแฟนมันยังไม่มีมันยังไม่ตีนะมันมันจะรอพุ่งใส่กู เฮ้ยตายตาย
ถ้าถ้ามันมาพี่ก็แปะมัน
ใช่แต่มันนี่ไงไม่ต้องมาหรอกไอ้เหี้ยไม่ไม่ทันแล้ว
นี่ไงเจอพี่นนท์กูเข้าไปเจอพี่นนท์กูเข้าไป
เอาดิ เอาดิน้องชายกูยิงเลยนะเออไหวเปล่า
ไหวพี่ไหวไหวพี่ไหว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 พี่ไหวพี่ไหวไหว
เออไหวมึงไหวเอาดิมึงไหวมึงยืนมึงยืน
พี่จะ
ปิกแล้วพี่สกัดปิกแล้วพี่สกัดปิกแล้วสกัดปิกแล้ว
เฮ้ยมึงยืนมึงยืน ยืนมึงยืนเอ อไหวไหวร้องเพลงช้างรอบดีไหมกูไปตีป้อมนะ
เออ
เอาลอยกระทงมั่งไปเปลี่ยนบรรยากาศมั่งลอยกระทงดิเริ่มบ้าอำนาจแล้วกูอะร้องเพลงพิเศษดิกูชอบพิเศษเร็วกูไปตายนะไม่งั้นอ่ะมึงแพ้นะมึงเกมเนี้ย มันรวยเลยอะกูตายตัวเดียวเนี่ย
ไม่เอาแบกแบกดีกว่าไม่ลงแล้วเขินแล้วเนี่ย
ไม่เอาร้องเพลงหนึ่งไม่เขินมึงเขินเฮียอะไรมึงเรียกกูสองคนสามคน
ถอยนะถอย
ว่าแพ้แล้วเนี่ยแพ้เปล่าวะไหววะเนี่ยปอมแตกแล้วปอมแตกแล้วด้วยมึงร้องเพลงนี้ไม่ร้องเพลงกูไม่จบนะมึงเนี่ยจบไปแล้วอันเนี้ยจริงอะ
ก็ได้ คือยังคิดถึงเธอนักนะโอ๊ย
ไอ้เฮียมึงร้องเพลงกวนตีนนี่หว่านั่นไม่ใช่พี่เสกนั่นมันพี่ตูนบอดี้สลิมไอ้เฮียกูโยนแล้วไปวิ่งไปตายคนละตัวไป
ใจเย็น
ร้องยังไงอ่ะเพลงอะไรอ่ะพี่เสกอ่ะ
เพลงพิเศษเยอะแยะไอ้เฮียโอ้ต้องกันก่อนอะ เฮ้ยอย่าบวกนะอย่าบวกแพ้เนี่ย อ้าว
ถอยมา
อ้าวเห็นไหมกูบอกแล้วมึงร้องเพลงพิเศษแพ้แล้วเนี่ยมึงกันไงเนี่ยแพ้ไม่ได้กันไม่ได้แล้วเนี่ย
ผมผิดเองแหละที่ไม่ร้องพิเศษ ผมแพ้ว่าพี่
เฮ้ยนั่นเจ็บนั่นเจ็บ เฮ้ยแมงกาแมงกาเจ็บแมงกาเจ็บเออเฮียแมงกาแมงกาอย่าตายแล้วแต่กูตายแล้ว
จะตายจะตายช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้วน้องชาย ไม่จบหรอกไม่จบหรอก ได้ป้อมหนึ่งอะเกี่ยวเดี๋ยวแฟนมันตายนะ
จาก จะมีเรา เราและนาง
เห็นไหม
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
เออแค่นี้แหละไปจบจบเลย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 แล้วไป
อ่ะเอาดีๆทีมอ่ะไม่อยากแพ้ขอร้องล่ะไหว้อ่ะ
นี่มึงอยากชนะขนาดนี้เหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยอะแต่ต้องเชื่อละมั้งเนี่ยเชื่อขึ้นมายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมไม่อยากแพ้เยอะ จากอะไรวะจากยี่สิบเหลือ
อ๋อแพ้ไปเยอะแล้วป่ะ เหลือกี่ดาวเนี่ยเสียงเหมือนจะร้องแล้วเนี่ย
เหลือ ประมาณเหลือเจ็ด
เจ็ดดาวโอ้เยอะกว่ากูอีกถูเอ้ยเหลือสักหกหน่อยไหม
ไม่ดีมั้งน้องเจ็ด
เฮ้ยมันจะร้องจริงวะ
เออข้างล่างมี
มึงฟังเสียงมันดิจบไม่ได้ตอนนี้ตึงๆอยู่ เฮ้ยแมงก้านะ แมงก้านะถ้ามานะเฮ้ยดักดักเอาดักเอา เฮียดักเอาได้แล้ว โอ้โหมีอันตี
ฟันอยู่ฟันอยู่ฟันอยู่
ตาย ตายแล้วตายแล้ว
รอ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 
ระวังหยานอยู่โอ้หยานอยู่นี่เอ้ยนาคอแยกดันได้เอ้ยเนี่ยได้ชกชกชกเอาเอาเฮียมันมันฟิกแล้วมันฟิกแล้ว เฮ้ยตีรีเจ็บตีรีเจ็บ ไอ้เฮียนาคอไปการล่างก่อนนาคอไปการล่างก่อนต้องรีบต้องรีบ
เดี๋ยวเก็บเก็บ
เอาคนก่อนเอาคนนี้เอาคนนี้อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิดดาร์กลุมลุมลุมเออไอ้นาคอปิดหลังเลยนาคอเข้าหลังเลยเข้าหลังสุดเลย ทันปะ
เฮ้ย
มีบูตรงนี้
มันฟิกมันฟิกไอ้แครี่มันฟิก
ไอ้ซาต้าฝากฝากเคลียร์คลิปหน่อยตรงนั้นนะจบกลางได้นะ
ตีดัก
ไอ้เหี้ยตามหยานเลยหยานตายแล้ว เดี๋ยวกูตามให้เดี๋ยวกูตามให้ ต้นไม้ไปยืนเป็นเพื่อนกูเลย ต้องเอาให้ตายนะหยานไอ้เหี้ยมันเคียวว่ะ คุยเอ้ยไม่ตาย
ตาย
เจ็บเจ็บไปนั้นเจ็บไปนั้นเจ็บกูยังมีฟิกอยู่
พี่ได้ดาวพี่ได้ดาวได้
โอเคดีแล้วดีแล้ว ต้นไม้สวยดีเฮียต้นไม้แม่งแบกไอ้เฮีย
ไปไหนพี่
ปล่อยปล่อยไหนก็ได้ปล่อยกลางก็ได้ปล่อยกลางก็จบเลยปล่อยบนก็ยื้อ ไอ้เฮียนี่มันแหลมอบหมดเลยวะเรียกพี่หมดเลยอะดีมากน้องชาย ใช่ป่ะเขาเป็นผู้ส่งหมดแล้วมึงต้องฟังดิวะ
ต้องลงพี่นนท์พี่นนท์ต้องลงคลิปแล้วเนี่ยน้องอุตส่าห์ร้องเพลงให้ฟังแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแปะแล้วดักเงา มันกลับมันกลับเงาตายตาย
สวยฮะพี่ผมฟันอยู่
ขอเพลงนี้ขอเพลงนี้พิเศษอะขอเพลงหนึ่งเร็วไม่งั้นไม่จบนะมึง
ยังไงวะพี่
มึงก็รีบร้องดิมึงได้ดาวแล้วเนี่ย
แป๊บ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 ใส่หมวกแก๊ป
ไฟหมวกแกเพลงเฮียอะไรของมึงวะ ทีหลังอ่ะมึงดูชื่อกูด้วยถ้ากูกด carry แล้วอ่ะมึงต้องให้กูเล่น เข้าใจไหม จะมาแย่งกูเล่นนะมึงคนอื่นเล่นนะมึงเล่นนี่เป็นไงเนี่ยกูเล่น offlane ก็เละดิเล่น offlane เป็นเนี่ยล่ะแอคเลยอ่ะจบแหละ เอ็ม วี พี อยู่แล้วแหละน้องชาย มึงดูนี่ใครเอ็ม ไอ้เหี้ยเล่นโจ๊กอย่างตึงเลยไม่ตายเลยแปดศูนย์แปด พลังโจ๊กหมอลำเอาไอ้เหี้ยสกัดหลุดนี่วะนี่ขนาดมันหลุดนะเนี่ยคลิปนี้แม่งได้ฮาเลยนะเนี่ยเออมันได้คลิปเลยตอนแรกกูนึกว่าจะไม่ได้คลิปวะเนี่ย